สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยนะครับ
ฮ่าฮ่าแดดตอง
คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่คุณตาสบายดีเนาะ
สบายดีนี่มาเลี้ยงมา <laughs> เอามาผูก
ตาอัปเดตสักหน่อยตัวนี้มากี่ตัวแล้ว
ตอนนี้อยู่4 ตัวยังไม่ได้ทับ
ครับผม
เนี่ยแม่ใหญ่อ่ะถ้าทับมันก็ได้แล้วมันหาตัวผู้อยู่
ตาไม่กลัวว่าตามีม้าไว้ในครอบครองเนี่ย
กลัวอะไรไม่ได้มาผิดกฎหมาย <laughs> อันนี้มันมาขี่
<laughs> โอเค คนละม้าครับผม
ไอ้ม้านั้นนะตำรวจเขาเคยถามตะเคียนขายมา
<laughs> อ๋อ
มันเด็กน้อยมันบอก
ครับผม
ตำรวจมันมาถามอ่ะ แล้วเอาไปซ่อนไว้นะก็นู่นนะ4 ตัวนะ
<laughs> ตาอัปเดตสักหน่อยว่าตอนนี้ตาได้คนงานแล้วใช่ไหม
ได้แล้วพอดีไอ้ที่เขาดูไอ้คลิปเรานี่แหละ
นี่
มาจากโคราช
ครับผม
ได้ 4-5 วันแล้วแหละ มาปีวันที่ 27
เป็นไงบ้างครับตา
ก็ขยันดีอ่ะ
นี่
ถ้าคนเขาอยากมาฝึกวิชา
ครับผม
แกบอกว่าทำอะไรก็แล้วอะไรแล้วไม่มีดีขึ้นเลย
อ๋อ
แกก็เลยว่าเห็นเราสู้ชีวิตอ่ะ
ครับ
แกก็อยากมาฝึกด้วย
ครับผม
เราก็บอกมันต้องค่อยเป็นค่อยไป
เขาอยากมาฝึกวิชาเรื่องอะไรครับตา
ก็ทำเห็ดมั่งอะไรมั่งเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูนี่แหละ
ครับผม
พระให้ข้าวหมูเขาก็ไปดูเขาก็ช่วย
ครับ
เลี้ยงหมูน่ะเขาก็ถ้าให้เขาเป็นคนให้อ่ะเขามีแต่เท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 
ครับ อืม
เราก็บอกว่าถ้าเทอย่างเงี้ย ก็ ไม่จะเจ๊งก็เจ๊งอ่ะ
อืม
เพราะมันก็กินหกกินฟางอ่ะนะ
ครับ
และตัวไหนอ้วนเราก็จะให้ไปมันก็กินเปลืองอ่ะ
อืมครับผม
เราต้องแม่นี้อ้วนแล้วใหญ่แล้วเราต้องลด
ครับผม
เพราะเราเลี้ยงแม่หมู
ครับ
มันไม่ใช่เลี้ยงหมูขุน ถ้าหมูขุนกินเท่าไหร่มันก็ยิ่งเร็วมันยิ่งอ้วนเร็ว
ครับผม
แต่แม่หมูเนี่ยเราต้องประคองเพราะไม่งั้นมันออกลูก 2-3 ครั้งนี่ก็เท่าม้านี่แหละ
ครับ
มันใหญ่เกิน
เห็นบอกว่าจะมาทำเห็ดใช่ไหม
เนี่ยร่มดีจน
นี่จะทำตรงนี้
ครับตาไม่ได้ทำนานี่เว้นไว้
ครับผม
ว่าจะไถเดี๋ยวไปเอากากมันมาก็ยกล่องเอา
ครับ นี่อันนี้คือวิชาตายตัวของคุณตาอยู่แล้ว
เพราะแต่ก่อนไอ้ที่มีกินก็ทำเห็ดนี่แหละ
นี่เห็ดอะไรครับตาเห็ดฟางนะครับ
เห็ดฟาง และตรงนี้มันเป็นป่าเห็ดอยู่แล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งจะไปคนหาเห็ดเนี่ยนะ
ครับผมเห็นอยู่ครับ
หลายคนน่ะ
สาวๆมาหาเห็ด
ก็ไม่ใช่สาวหรอกเมียเขาแหละ
<laughs> โอเค
แก
ครับผม
ครับ
ตาครับอันนี้เป็นคำถามของ FC
อ้าวมีอะไรอ่ะว่ามา
นะจากทางบ้านเลยนะครับผมถามมานานแล้วแหละแต่ผมลืม ต้องขออภัยจริงๆครับผม
ไม่เป็นไร
แกถามมาว่าคุณตาอยากรู้ฤกษ์งามยามดีในการซื้อวัวเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย้
โอ มันไม่เกี่ยวเลย
นี่มันจำเป็นไหมอะไรเงี้ย
เราไปเจอวัวสวยแล้วเงินพร้อมแล้วก็เอาเลย
นี่ตาพูดถูก ครับผม
ถ้าเจอวัวสวยเนาะเรามีเงินพร้อมแล้วอ่ะ
ครับ
เราไม่ต้องไปรออันนั้นคือฤกษ์ดี
ครับ
ถ้าเรามัวแต่ไปรอฤกษ์คนอื่นซื้อไปก่อนแล้ว
นี่เสร็จเลย
นั่น
เหมือนที่เขาบอกว่าออกรถเนี่ยบางทีก็ไม่จำเป็นต้องดูฤกษ์ก็ได้ให้แต่มีเงินในกระเป๋าอ่ะซื้อไปเถอะ
ซื้อเลยมันอยู่ที่เราระวัง
ครับผม
ถ้าเราสมมุติเอาเนี่ยถ้าเรามัวดูฤกษ์นะ9 โมงได้ฤกษ์
ครับผม
ทีนี้เราอยู่บ้านเนาะ
<laughs>
มันจะ9 โมงแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้รีบไปน่ะอุบัติเหตุ
ใช่
แล้วคือ ตาไม่ได้คิดเหมือนเขาน่ะ
ครับ
แต่ถ้าบวชเนี่ย วันบวชเขาก็ไม่เลือก
ครับ
วันไหนก็ได้
วันไหนก็ได้
แต่วันสึกเนี่ยต้องสึกให้ถูกวัน
ครับผม
ไอ้นั้นควรเชื่อ
ครับ
เพราะมันบวชแล้วมันอยู่ได้เห็นไหม บางท่านน่ะ มันกระวนกระวายดวงไม่ดีเนาะ มันจะสึกพอไม่ถึงอยากจัดแล้วไอ้สึกก็ไม่ได้สึกก็หนีสึกอ่ะ
ครับ <laughs> ครับผม
เห็นไหมมันก็ไปเจออุบัติเหตุอ่ะ ที่ก็ว่าไปนะ
ครับ
มันอยู่ที่เราระวังแหละ
เอาเป็นว่าอยู่ที่เราเนาะตาเนาะ นี่ครับผม
พูดถึงอ่ะเราพวกเราจะเลี้ยงวัวถ้าอยากให้วัวสวยก็ต้องดูแลใจใส่
ครับผม ครับผม
เหมือนอีตอนนั้นอ่ะวัวมันถูกหนักอ่ะเนาะ
ครับ
ตาก็เล่นไม่ซื้ออะไรกินเลยอ่ะตาวิเชียรให้กินดีมีชัย ของเขาก็ดีนะ
ครับผม
ทำให้อย่างม้าเนี่ยแต่ก่อนมันอยู่ในคอกเนาะ
ครับ
ตาให้กิน คนอยู่ใกล้ก็ไม่เหม็น
หมายถึงกินดีมีชัยเนาะ
เมื่อวานตาเอามาผูกตรงเนี้ย
ครับผม ครับ
มันไม่ได้เข้าคอกอ่ะมันไม่ได้กินมาเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
มันไม่ขี้เหม็นน่ะ
ครับผม
เนี่ย
ตอนนี้ขี้เหม็นแล้ว
ขี้เหม็น
ครับ
ต้องต่อไปจงเอาเข้าคอก
ครับ
พอกินแล้วไม่กินตัวก็ไม่มีนะ
อันนี้คือที่ไม่ได้กินเพราะตาเอามาอยู่ข้างนอกตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เอาเย็นไม่ได้เอาเข้าไป
<laughs> ครับผม
มันก็กินหญ้ากินน้ำในนา
ครับ
ในสระเราก็ไม่ได้เอามาให้เขากิน
ครับ
แต่ก่อนมันอยู่ในคอก
ครับ
ก็เนี่ยลูกม้าเมื่อเกิดไม่นานนะมันโตแล้วนี่
ตัวใหญ่มากเลยครับผม
วันนั้นก็คนอุทัย
ครับ
โทรมาอีกแล้ว อยากจะได้2 ตัว
ครับผมม้าตาเนี่ยขายไปกี่ตัวแล้ว
ปีนี้ขายไป2 ตัว
ครับผม ยังมีคนอยากได้อยู่อีกใช่ไหม
มีเนี่ยไอ้คู่เนี่ยก็ให้ 70,000 ไง
ครับผม
35,000
ตัวละ 35,000นะครับแต่คุณตาอยากจะเก็บไว้นะครับผม
ก็เนี่ยว่ามันไม่มีม้า
ตัวนี้ชื่อจอนนี่นะครับผมจำได้
หน่วยในกาลเกต
การะเกดจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ชื่อดำใช่ไหมตา
ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
<laughs>
ให้ใครช่วยตั้งหน่อยดิ
นี่
ใครตั้งมา
นี่
เนี่ยผมเห็นอีดำผมก็เรียกมันแต่อีดำอีดำอ่ะ
ครับผม ฝั่งนู้นก็โซเฟียนะครับสีขาว
ไอ้นั้นม้ากำเนิดอยู่
หมากำเนิดอยู่นี่เลย
แม่เดิม
ครับผม
เนี่ยนี่ลูกไอ้โซเฟียนั่นเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันเริ่มขาวแล้วเห็นไหม
ครับผม
หางขาวแล้ว
หางขาวแล้วนี่ แล้วพวกนี้จะออกขาวไหมตาจะเริ่มเป็นสีขาวไหมดูไป
ไม่ ยังไม่รู้นะแต่มันเริ่มขาวเลยนะไอโซเฟียตอนซื้อมามันสีดำอย่างนี้เอง
อ๋อเป็นสีดำแบบนี้เลย
สีอย่างนี้ดูหางขาวเลยเนาะ
ครับผม
เนี่ยดูหน้าก็ขาวเลยเนี่ย
กี่ปีถึงเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบโซเฟีย
ประมาณ 3-4 ปี
อ๋อนี่ครับผม
ก็ไอโซเฟียมันได้5 ปีแล้วเนี่ย
ครับผมตามพันธุกรรมใช่ไหมตา
ไม่รู้นะตาก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
ครับ
ตาก็ไม่เคยมีมาเพิ่งจะเริ่มมี
ครับผม สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เราเนาะตา
อยู่ที่เรา
ครับผม
แต่เรา ไม่รู้เลยไอ้เรื่องดีน่ะ
อืม
พอมาอยู่เป็นของเรานั่นน่ะเลิกดีกระตังอยู่นี่ก็มี โอ้
<laughs>
มีตั้ง 2,000
นี่
เนี่ยอันนี้
เพิ่งเจอตังในกระเป๋านะครับแน่นอนจริง
อันนี้อยู่ตั้งหลายวันแล้วนี่ก็ลูกซัก
เสื้อไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมตา
เก่ง
อ๋อกางเกงไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมตา
ดังอยู่
<laughs> นี่แน่นอนจริงครับผม
<laughs> นี่ไม่รู้นะ ลวงไปเห็นมันแข็ง
แต่วันนี้ชมหน่อยว่าคุณตาแต่งตัวเท่มาก
เช่อะไรเนาะก็มาทำนา
นี่
มาเลี้ยงวัวเลี้ยงบางวัน มันแล้วแต่เสื้อน่ะ
แล้วแต่เสื้อเนาะ
ใส่บางทีก็ใส่กลับบนไปเราไม่ได้ว่าวันนี้ต้องเลือกใส่ตัวนู้นตัวนี้เท่ที่ไหน
ครับผม
ก็เสื้อทำงาน
ผมบอกเลยว่า FC ชอบฟังคุณตาเล่าเรื่องนะเพราะว่าคุณตาเล่าเรื่องแล้ว มันดูสนุกแล้วมันดูมีสาระด้วยมีข้อคิดอีก
เอา ไอ้ที่เล่ามานี่ไม่ได้ตาไม่ได้สมมุติ
มันเป็นเรื่องจริงครับตา
ก็ คือทำชีวิตประจำวันของตานะ
ครับ
ตาไม่ได้ไปสมมุติว่าเหมือนพวกเรามาถ่ายยิ่งจริงอยู่นะ
ครับ
เราต้องตั้งเรื่องไว้ก่อน
อืม
คุยกันก่อนเหมือนจัดฉากอะนะ
ครับ
อันนี้ตามไม่ได้อย่างนั้น เจอตรงไหนก็
ผมส่วนใหญ่ผมจะคิดคอนเทนต์มาก่อนแล้วก็
<laughs> ก็มาถามตา
จะถามคุณตาแล้วให้คุณตาไหลเลยครับผม
ไม่ใช่ก็
ตามประสบการณ์คุณตาเลยแบบนี้เลย
แต่ที่จริงตรงนี้มันไม่ใช่นาตานะเนี่ย
ครับผม
ตาเช่าเขา
ตาเช่าเขาปีเท่าไหร่เนี่ย
มันเขาเอาไร่ละ 1,200 นู่นน่ะ
ไร่ละ1,200
มันอย่างนี้คนอื่นเขาจะมาเช่าปลูกอ้อย
อ๋อ
แต่นี่ตาว่าถ้าเขาปลูกอ้อยมันติดคอกวัวน่ะ
ครับ
แล้ววัวเราไปลุยป่าอ้อยเขาแล้วมันก็จะกินใจกันน่ะนะ
เสร็จเลย ครับผม
ก็เลยไม่อยากนั่นตาก็เลยเช่าไป มันไม่ได้ข้าวหรอก
อืม ครับ
มันมีแต่ต้นไม้
มีแต่ต้นไม้
แต่ที่เช่านี่ก็หวังว่าอยากทำเห็ด
นี่
ก็มันร่มนี่ไม่ต้องทำหลังคา
จะทำเยอะขนาดไหนตา
ก็ทำเรื่อยๆถ้ามีกำลังอ่ะ
ครับ
เพราะเห็ดในดินมันต้องย้ายที่ไม่เหมือนโรงเรือน
อืมครับผม
ถ้าโรงเรือนนี่ทำอยู่ในโรงประจำ
อ๋อ
พอล้างเสร็จแล้วก็ทำที่เดิม
แล้วตาใช้แบบเรียกอะไรเป็นรางเป็นอะไรทำอะไรยังไง
ก็เนี่ยเอากระดานมาแล้วก็ตีบล็อกเหมือนเด็กเนี่ยพอปั้มแล้วก็เท
อ๋อ
ยกขึ้น
ครับผม
เนี่ย
อ๋อ
เอาไม้กั้นสองข้างอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวให้ดูครับผมนี่สาธิตเลย
นี่กระดานเนาะ
ครับผม
ทีนี้อันนี้บล็อกกั้นอย่างนี้เนาะ
ครับ
ตีหญ้า แล้วก็ใส่ตรงนี้อีกอันเนี่ยใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ตีฝาปิดบน แล้วก็เว้นช่องอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
ทีนี้เราก็เทแต่ตามช่องเนี่ย
ครับ
เทช่องนี้ช่องนี้พอเทเสร็จยกอันนี้ออก อันนี้เป็นก้อนแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นร่องโรยเชื้อเห็ดมันก็จะขึ้นในร่องเนี่ยเต็มไปหมดวู้เดี๋ยวอ้าวถ้าตาทำจะได้ มาสาธิต
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน ครับผม
ไม่หนึ่งคือตอนทำก็จะให้ถ่าย
ครับผม
และตอนตัดใยก็ให้ถ่าย
นี่
แล้วก็ตอนเก็บเห็ดเขิดเม็ดแฟบอ่ะ
ครับ
ก็ให้ถ่าย
เดี๋ยวจะมาสร้างวิชาชีพไปด้วยกันเลย
เอาก็2 1เนี่ย
ได้สูตรไปด้วย
ถ้าใครว่างงานน่ะ ไม่มีงานทำมาเลย
นี่
ตอนเนี้ยทำเห็ดเนี่ย
ครับผม
ไอ้นี่มันเป็นป่าเห็ดอยู่แล้วตรงเนี้ย
ตอนนี้เบอร์ติดต่อได้แล้วใช่ไหมตา
เหมือนเดิมเบอร์เดิมนี่แหละ
<laughs> เบอร์เดิมนะครับผม
แต่ได้โทรศัพท์มาแล้ว
ครับผม
<laughs> ไอ้ตอนนั้นหมูมันเหยียบแตกเลย ลูกเขาโมโหเขาไม่ซื้อให้
เอาเป็นว่าเบอร์คุณตาจะอยู่ใต้คลิปนะครับผม
ก็น่าจะอยู่เดิมๆเลยครับ
อยากโทรมาปรึกษาก็โทรมาปรึกษาได้ครับผม
มีอะไรก็ปรึกษาได้
ครับ
แต่ก่อนโทรศัพท์อยู่กับลูก
ครับ
ลูกเขาไม่ค่อยรับให้นั่นแหละไอ้ที่ตาขาดไม่ได้ก็คือกินดีมีชัยนี่แหละ
ครับผม
ก็ต้องให้ประจำ
ครับ
มันหมูนี่ขาดไม่ได้เลยเพราะยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ย
ครับ
เหม็น
มานี่จะเอาเข้าคอกแล้วใช่ไหม
มาเย็นๆพอตอนนี้มันฝนยังไม่ชุก
ครับผม
ถ้าฝนชุกก็ต้องเอาเข้า
นี่
ไม่ปกติ ถ้าตาเอาน้ำมาให้กินน่ะ
ครับ
ตาก็จะใส่ไอ้หัวเชื้อมาในน้ำได้แต่นี้ตาให้มันกินน้ำตามทุ่งนาเนาะ
ครับผม
น้ำบ่อนะไอ้น้ำตามเองอ่ะมันก็ไม่ได้ผสมแล้ว
ครับผม
ก็เลยว่า ไม่เป็นไรหรอก มัน
แต่วัวในคอกหมูอะไรกินตลอด
กินตลอดเพราะอันนั้นมันกินน้ำในถัง
ครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณตาครับ
ครับสวัสดีครับ